บังครับ ชุมนุมมาแล้วเป็นไงครับ
ชุมนุมมาก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้บางรู้สึกไม่ค่อยดี
บังโดนอัดนะฮะ ตัวนี้บังเย่แล้วครับบังใช้มันวิ่งยาวแรงเดียวไปเชี่ยวก็งัดงัดขึ้นมาข้ามเอวเอาคันคันเป็นข้ามเอว เออข้ามเอวได้มีกำลังงัด
ลองอัดมังบ้างนะ
วุ่นวายนะครับด้านหลังนี่เจ๊ป๊อปก็ติดอยู่นะฮะ เจ๊ป๊อปปลาอะไรฮะ เจ๊ป๊อปหันมาอย่าเหนื่อยครับอย่าหอบครับ วุ่นวายนะฮะ
ไอ้พวกใหญ่
ไหนฮะเจ๊ป๊อปเดี๋ยวเอาไปเตะก่อนฮะ ไหนฮะ เอาเถิบหน่อยฮะ เอาฮะช่วยตัวเองฮะสบู่ไม่ว่างอยู่ฮะ
เหลาก่อนนะ
งัดมาบังงัดมา เอองัดขึ้นมา
โอเคไหมครับ
บังอ้อมอ้อมอ้อมหัวเรือไปอ้อมหัวเรือไป เออ ตัวนี้ของบังน่าจะเป็นมงพร้าวแล้วนะฮะ บังบอกโดนแต่กล้วยนะฮะ
หลังจากเมื่อเช้าได้หลุดไปหนึ่งตัว
บังบอกนี่เป็นทีของบังบ้างนะฮะ บังไม่มีแรงเลยอะบัง
บังหมดแล้ว
<laughs> บอกแล้วอย่าไปชุมนุมนะบังช่วงนี้เขาฮิตหน้ากากขาวครับ มีเจไม่มานะฮะซับนรกเราไม่มานะฮะ
แต่เจ๊มาเราจะมันกว่านี้
บังวันแมนโชว์นะครับตอนนี้
เจ๊ป๊อปเห็นปลายังครับเจ๊ป๊อป
แต่เจ๊มาจากปลาเล็กจะเป็นปลาใหญ่ทันทีนะ จากเสียงฟ้าของ
ปลาอะไรฮะเจ๊ป๊อปเห็นยังฮะ
อัดไปก้อนนะครับอัดไปก้อนเหลือสักประมาณสามเมตรได้ครับ
คนนี้ซื้อตั๋วนอนมานะฮะ นอนยาวเลยฮะ
หาไม่ได้อีกแล้วนะ
ไม่รู้ซื้อตั๋วนอนซื้อมาจากไหนครับสบู่ก็ยังงงครับสบู่ไม่ได้ขายตั๋วนอน งัดครับบังงัดครับงัดครับงัดครับบัง
งัดเข้าไปครับ เอาบังเดี๋ยวผมช่วย เป็นลายเลย
<laughs> มือขาดนะฮะเอามือไปจับพีอีมือขาดนะฮะ
ส้มนะครับส้มบังมาตั้งนี้ก็ได้บัง ฮัดบังฮัดฮัด
เรือเคาะ เสียงดังนะฮะ งัดครับบังงัดครับบังงัด
บังฮัดเข้าไปฮัดฮัด
บังอ้อมท้ายเรือเลยครับบังมุดใต้ท้องแล้วครับเดินไปท้ายเรือเดินไปท้ายเรือไปอ้อมเครื่องเลยบัง เปลี่ยนมือเปลี่ยนมืออ้อมเอาคันเอาด้ามคันแทงอ้อม เออ ใหญ่ใหญ่เชี่ยวทองเรือนะบังนะ วุ่นวายนิดหน่อยนะ จะป๊อบอ้อมไว้จะป๊อบ ย้ายโดนไปจักนะปึ๊บเดียว บังตามไปนะบังจะอัดนะ เอา
บังเวียนรอบเรือแล้วครับหนึ่งรอบนะฮะ
หนึ่งรอบนะฮะ
หนึ่งรอบนะครับหนึ่งรอบผ่านไปครับ
หนึ่งรอบ
ทำลายสถิตินะฮะหนึ่งรอบผ่านไปแล้วจะทำลายสถิติได้หรือไม่ครับ โอ้ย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  เรียนเรียนแบบ
เจ๊ป๊อบ ตะขอครับ
เรียนแบบอีเจก่อนเนี่ย
ตะขออยู่ข้างหลังครับ
นี่อันนี้มีตาแบบ เรายกกัน
พร้อมแป๊บเดียว
บังอัดครับบัง
ฮะ อัดแล้ว
อัดอัด บังหมดแรงแล้ว
เอาไว้
เอาบังเอาไปหนึ่งรอบครับ
รอบนะฮะ
หนึ่งรอบนะฮะ
บังคลางเลย
อะไรดังอื้อเมื่อกี้
บัง บังเป็นนางเอเอวีไปแล้วนะฮะ บังก้าบัง
สบู่วนเรือให้นะฮะทั้งถ่ายทั้งขับเรือมั่วดีฮะ
บังฮัดนะบัง ฮัดแล้ว ฮัดแล้ว โอเคโอเคไอ้นี่บังคือพระเอกนะฮะ
บังงัดไม่ขึ้นนะบังค้ำเอวบังไม่มีแรงแบบนั้น เอาด้ามค้ำเอวอย่างนั้นบัง ค้ำเอว
จับไปก่อนนะเดี๋ยวบังฉุดพัดเลนะ บังบังไม่ค่อยมีแรงอยู่นะ
เปล่าวิน
นี่
ตายแล้วนะ
ที่ทึ่งแล้วนี่
เออบังบังพระชุบแดงนะฮะ
มาแดงนะฮะ
บังพระชุบแดงนะฮะใส่แว่นเลเบนนะฮะบังพระชุบแดง
ค่อยๆอัดเรื่อยๆหลายหยดเรือ
มายังฮะเจ๊ป๊อป
ไม่เห็นเดีย
บังเล่นเอาครึ่งชั่วโมงแล้วฮะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วลางๆมาแล้ว
มายังฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว บังอ้อมไปปะนึงต่อ โอ้ยจากสถิติผมเข้าไปนะฮะอันนี้เวียนไปสองรอบแล้วนะฮะจะสองรอบแล้วนะครับ
ไปไปรอบกว่าแล้วนะฮะตอนนี้ฮะ
อ้อกลับกลับกลับไปครึ่งรอบครับ
<laughs> วนมาวนไปนะฮะ
อุ้ยมันไปเขาเด็กเหรอ เอาเติมไม่คิด
โอ้ยตัวนี้บัง
โอ้ย เฮ้ยกู
โอ้บังเอาตั้งมาตักนั่งหัวเรือเลยบัง
แหะ
เอาตั้งมาตักเลยคันเบ็ดปักคันเบ็ดปัก <laughs> Big size นะฮะ สิบกิโล up ครับตัวนี้
อืม บังมือแห้นะบัง
good size นะฮะ ไม่เฮะไม่เฮะกำกำมาล่างๆนิดบัง เดี๋ยวไปเจอในภาพนิ่งฮะ บังอุ้ม